สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป EP ที่ 16 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวไก่ไปปักธงจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดไก่ๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าผู้สาวนะครับจะชอบผู้บ่าวไทยบ้านหรือเปล่านะจ๊ะก็แต่งตัวตึงๆไปตามนี้เลยนะครับทุกคนและก็นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ยังใช้ชื่อไก่ใหญ่ยาวอยู่เหมือนเดิมเนาะก็ชื่อนี้โอ้โหตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนก็ลำบากนะเพราะว่าคิดนานมากเนาะเสียดายเสียดายนะครับทุกคนและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแดง5ดาวแต้ม 5,300 นะครับผมและก็นะครับสำหรับเซตการแต่งตัวก็มีตามนี้เนาะจะเป็นทรงผมอะไรเนี่ยแอนแฮโนนิกอะไรสักอย่างนะช่างแม่งและก็นะครับผมจะเป็นในส่วนของแว่นนักสู้แดนมังกร และก็จะเป็นลายเพ้นปากนะครับเป็นวาจาคำสาปเนาะและก็ครับจะเป็นในส่วนของเสื้อมนลัก Free Fire นะครับผมและก็จะเป็นกางเกงสกอตแลนด์และก็จะเป็นรองเท้าสีขาวนะครับทุกคนตามนี้เนาะก็แต่งตัวแบบว่าผู้บ่าวไทยบ้านเลยนะครับทุกคนยาดลูบอกเลยโคตรตึงไม่รู้ว่าผู้สาวจะชอบทรงนี้หรือเปล่านะทรงเซงทรงเซงนะทุกคนและก็ EP นี้นะครับท่าทางที่พี่ท็อปเอาไปก็มีตามนี้นะครับก็ท่าปักธงตึงๆเช่นเคยและก็นี่ท่าให้ดอกไม้นะครับไม่ได้เอาท่าให้หัวใจไปนะแค่ท่าให้ดอกไม้พอนะครับทุกคน แค่ท่าเดียวก็เสียวซ่านแล้วนะจ๊ะและก็นี่นะครับผมท่า skin ปืนต่างๆก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนตึงๆบอกเลยนี่ทอมสันนี่ลูกซองอือหือตึงจัดนะครับ แล้วก็นี่ MP40 อือหือบอกเลย ท่าทางพวกนี้นี่สาวเหลียวแน่นอนนะและก็นี่จะเป็นท่า M4A1 นะสาวไม่เหลียวให้มันรู้ไปเว้ยทุกคน และก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปเข้าย่านคนชิลปักธงจีบสาวกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็เข้าโซนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมย่านคนชิล เราไปหาผู้สาวสักคนดีกว่านะจ๊ะคนไหนดี อุ้ยตรงนี้เขาจีบกันอยู่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่มรูปหล่อเราแกล้งให้ดอกไม้ไปดิ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยแกล้งพิมพ์ไปดิรักนะรักนะ รักนะจัดไปเฟี้ยวๆ ตามด่ากูแน่เลยบักผู้บ่าวคนนี้นี่ห่วงเมียวะนี่ อุ้ยสาวกดหน้าตกใจด้วยนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสาวมาย่ออุ้ย ย่อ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 ให้ดอกไม้หน่อยละกันนี่ให้ดอกไม้ ถามดิ เอาผมทำผัวไหมครับนี่จัดไปตึงๆ เขาเงียบอ่ะ เขาเงียบอ่ะทุกคนทำไงดี พิมพ์ใหม่แล้วกันนะครับ ยังไงอย่าให้ความเงียบเป็นคำพูดที่ดังที่สุดนะจ๊ะ อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันโอ้โหอ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันนะโอเคอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันเอาผมทำผัวไหมครับ พิมพ์ไปรัวๆพิมพ์ไปรัวๆนี่เราต้องแอคโชว์สาวเว้ยแอคโชว์สาวแอคโชว์สาว แอคโชว์สาวโอ้โห ทิ้งกูแบบไร้เยื่อใย อือหือ โอ้โห โดนทิ้งแบบไร้เยื่อใยอุ้ยกลับมาหากูอีกแล้วอีหยังวะ โอ้โหเขาไม่เอาแล้วกลับมาหาพี่พี่ก็ไม่เอานะจ๊ะน้องมาทุกคนเราปักธงเลยละกันนะครับผมตรงนี้แหละมาครับผม1 2 3
Hopped in this beat 'cause you know I'ma slide. Fucking this bitch one time when
ปาส ยังเอาบอกเลยว่ายังเอายังเอานี่แอคหน่อยแอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกัน อีน้องคนนู้นไปไหนแล้ววะที่มาจีบผมอยู่เมื่อกี้นี่ หายไปแล้วเหรอเศร้าเลยว่ะโอ้โห ถามเอาผมทำผัวไม่วิ่งหนีกูเฉยอุ้ย ถามผู้บ่าวคนนี้ก็ได้ นายนาย ถามไปดิทุกคนถามไปดินายนายนายเรียกนายนายไปก่อนเอาให้ตายใจก่อนเอาให้ตายใจก่อน ว่า เอาผมทำผัวไหม จัดไปเฟี้ยวเฟี้ยว เอาไหมจ๊ะ เอาไหมจ๊ะ รูปหล่อ ออกแนวใจเกเรอีกแล้วนะจ๊ะ EP นี้ โอ้โหมันอ่านไม่ทันเลยเหรอวะหรือว่าสตันอยู่เมื่อกี้ถามใหม่แล้วกัน ถามใหม่ถามใหม่นี่แดนน่ะแล้วกันแดนแดน เยสมันมีใจไอตัวนี้มันมีใจไอตัวนี้มันมีใจ อุ้ยไอนี่มันใจเกเรไว้ทุกคนมันชื่อ Lambo FFY เยสเค ถามมาดิเอาไหมเอาไหมสรุป เอาไหมสรุปเอาไหมสรุป มันไม่เอาเหรอวะอุ้ยมีสาวมามุดด้วยอุ้ยสาวให้ท่าโอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จโจรสิครับ ปากไปหนึ่งที เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันไม่เข้าใจเหรอ เอาผมทำผัวไง จัดไปมันไม่เข้าใจได้ไงวะเป็นคำถามง่ายๆอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวกูพิมพ์เอาต่อเต่าแม่งเลยจะได้จบๆนี่จัดไปเฟี้ยวๆ แอคหน่อยแอคต่อแอคต่อไม่รอเลยนะ เอาไหม มันถามว่าทำอะไรโอ้โหกูท้อว่ะ เป็น EP ที่กูท้อที่สุดแล้วมั้งเนี่ย EP เนี่ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไปทุกคนผมว่าเอ้ยมันเอาก็ได้วะอุ้ยสเต็กเลยอ่ะกูอยู่นี่ก็ได้ปะขนลุกเลยเนี่ยโอ้โห ขนลุกจริงบอกเลยอุ้ยพิมพ์ไปดิ งั้นก็รักนะจ๊ะนี่จัดไปเฟี้ยวๆรักนะจ๊ะ เอ้ยรักนะจ๊ะให้ดอกไม้มันไปหนึ่งดอกนี้เดี๋ยววันหลังค่อยเอาดอกอื่นนะจ๊ะ ญาติลูกมันให้หัวใจผมอื้อหือขนลุกสู้ไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมและคือห้องนี้นะครับสาวเยอะซะด้วยนะครับเนี่ยอือหือ คนนี้กล้ามทองชื่ออะไรครับเนี่ย น้องไอติมอันนี้บอกดีครับฟู่เย็ดเคมาครับฟงครับฟู่ด้วยว่ะเฮ้ยอย่างตึงแล้วก็ตรงนี้เขายืนทำอะไรกันอยู่เนี่ยยืนแอคหรอ เราให้ดอกไม้สาวสักคนดีกว่านะครับคนไหนดี ดูชื่อหน่อยละกันนะครับผม กล้ามทองคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย น้องจูลี่นะครับจูลี่อุ้ย1999อะไรด้วยไม่รู้นะครับทุกคน ไหนย่อหน่อยละกันย่อหน่อยละกันนะครับให้ดอกไม้ไปหนึ่งดอกครับทุกคนเอาเฮ้ยกดท่าผิดกดท่าผิด ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้นี่ให้ดอกไม้ อีหนู ทุกคนผมโดนสาวเมินปะเนี่ย ผมโดนสาวเมินปะเนี่ย ให้ดอกไม้ครับให้ดอกไม้ครับ ถามดิพิมพ์ถามดิ เอาผม ทำผัว ไหมครับตามมาทำไมวะเอ้า เดี๋ยว สาวถามว่าตามมาทำไมเฉยเลยอะ สภาพเฮ้ยอะไรจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรจ๊ะถามก่อนอะไรจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเยสาวแอคว่ะสาวแอคว่ะเฮ้ยแอคใส่ว่ะแอคสาวแอคใส่ด้วยทุกคน เชียเหอะ เอาผมทำผัวไหมครับถามดีๆไปถามดีๆถามดีๆเอาไหมจ๊ะเอาไหมจ๊ะ น้องจูลี่นะน้องจูลี่น้องจูลี่ ไปไกลๆตีนเย็ดเข้ เฮ้ยทุกคน สาวไล่ผมไปไกลๆตีนเลยว่ะ โอ้โหให้ดอกไม้ก็หนีกูอีก กูเศร้าเลยทุกคนโอ้โหดูยืนแอคด้วยเมื่อกี้แอคใส่หน้ากูด้วยไอคนนี้บอกว่าชื่อคุ้นๆว่าสั้น ย่อๆหน่อยละกันถามดิ เอาผมทำผัวไหมครับ เศร้าว่ะทุกคนสาวไม่เอาอ่ะผมแต่งไก่สาวไม่เอาเลยอ่ะ เฮ้ยเศร้าว่ะทุกคนหรือว่าน้องสาวคนนี้เขาจะ เอาไหมเอาพี่ทำผัวไม่น้องใจเย็นพี่โอ้โหมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคตรงนี้เลยละกันนะครับผมเศร้าเลยนะครับทุกคนจีบสาวแต่สาวไม่เอานะครับมาทุกคน1 2 3อือหืออย่างตึงบอกเลย นี่ยืนแอคหน่อยละกันยืนแอคหน่อยละกันโยะนี่ เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดอุ๊ย อีสาวคนนี้มายืนเต้นข้างกูเฉยอะไรวะเนี่ย ปักใหม่ปักใหม่ทุกคนนี่ตึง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 แอคหน่อยละกัน แอคหน่อยละกัน อุ้ย มากดท่าหัวจงหัวใจเฉย เฮ้ยเดี๋ยวนะเขามาตามผมอะตอนนี้เขาตามผมอะ นี่จัดไปเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเฟี้ยวเลย นี่สาวตามอุ้ยสาวเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เขาไม่เอานะเมื่อกี้เขาบอกเขาไม่เอาผมนะ เมื่อกี้สาวบอกเขาไม่เอาผมนะ แล้วแบบดูดิเขามาตามผมเฉยเลยอะดูดิตามเปล่าวะตามไหมตามไหมวะเฮ้ยตามอีดอก เฮ้ย ตามกูเฉยอ่ะย่อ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 หน่อยแล้วกัน ลองถามใหม่ดิ เอาผมทำผัว ไหมสรุปนี่จัดไปตึงๆครับทุกคน เอาผมทำผัวไหมสรุป ถ้ามึงเอานี่ฮาเลยนะถ้ามึงเอาขึ้นมานี่ฮาเลยนะเอ้า สรรหาปลานะมึง เอาไหมจ๊ะ เอาหรือเปล่า FC ครับรู้แล้วแต่ว่าตอนนี้จีบสาวอยู่น้อง เอาไหมสรุป ผมทำผัวนี่จัดไปตึงๆครับทุกคน เอาจริงนะอย่าหาปั่น เมื่อกี้มึงบอกไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอบอก ให้ผมไปไกลๆเฮ้ยเมื่อกี้มึงไล่กูไปไกลตีนนะเฮ้ยอีเวน กูปักธงปุ๊บมึงตามกูเป็นแบบโอ้โหตามกูเป็นปลิงเลยอีเวน ขออนุญาตด่าหน่อยละกัน ลืมไปเถอะโอ้โหลืมไปเถอะด้วยว่าซ่านนะว่าซ่านกูยังชอบเลย ผู้หญิงก็แบบนี้แหละเออจริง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  พิมพ์ไปดิจริงจริงจริงบางคนนะบางคนบางคนบางคนไม่ใช่ทุกคนนะจริงจริงจริงบางคนนะบางคน <laughs> อีเวนตามกูเป็นผักเลยสันขวานนี่ดูดิทุกคนดูดิมันตามผมอ่ะ อีสาวคนนี้มันตามผมเว้ยดูดิ ดูดิย่อใหญ่เลยอ่ะย่อใหญ่เลยอีเวน ย่อยับนะมึง FC กูรู้แล้ว รู้แล้วครับน้องเอาธงผมมาครับฮะ เอาธงผมมาครับคืออะไรอ่ะธงมึงที่ไหนบักปลอบธงกูนี่เนี่ยสาวตามกูอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชอบคนรวยเหรอนี่ถามไปก่อนละกันวิมามุดกูได้อีเวน โอ้โหกูยังชอบเลย ไอ้นุ่นผัวเขาปะเนี่ยไปนอนชักดิ้นชักงออยู่เนี่ย มึงเป็นผัวเขาปะนี่ใครบ้างไม่ชอบโอ้โห โอ้โห กูได้อย่างชอบเลยสาว เฮ้ยเฮ้ยมึงยืนนิ่งๆดิยืนนิ่งๆดิ อานนท์บอกอะไรชอบมากอะไรวะ ยังด่าเขาอยู่เลยเออมึงยังด่ากูอยู่เลยอีเวน อะไรของเธอกันครับเนี่ย อะไรของคุณกันครับเนี่ยผู้สาว ยืมธงแป๊บ เอาธงพี่ไปไหนละน้อง นี่จัดไปทุกคนพิมพ์ไปผมไม่ชอบสาวหน้าเงิน เอ้ยขอ IG ก่อนขอ IG หน่อยนี่ขอ IG หน่อยเออขอ IG หน่อย แต่กูไม่แอดเพื่อนมึงหรอกนะกูอยากรู้เฉยๆ อยากดู IG เฉยๆนะจ๊ะทุกคนพูดตามตรงว่าแค่อยากรู้ว่า IG เธอชื่ออะไร สภาพนี้ได้ดิ ขอพิมพ์มาตรงนี้แหละเออพิมพ์ไปดิ พิมพ์ มาเลยนี่จัดไปทุกคนพิมพ์มา พิมพ์ไป โอ้โหดูดิดูดิให้หัวใจกูยับ ให้หัวใจกูยับ สงสัยสาวติดใจผมนะทุกคนสาวคนนี้ติดใจนะพี่ท็อปรู้แล้วครับรู้แล้วครับน้อง พี่ท็อปเอง พี่ท็อปเองนะจ๊ะ
A few moments later.
ตอนนี้นะทุกคนผมก็ยืนรอเขาพิมพ์ IG ให้อยู่นะแต่เขาก็ยังไม่ยอมพิมพ์ให้ผมสักทีเรียบร้อยเรียบร้อยครับทุกคน ไปส่องกันเอาเองนะ IG อ่ะขอให้แล้วนะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปดิ ไปละผมไม่ชอบสาวหน้าเงินฮ่าฮ่าฮ่าจัดไป ตึงๆเฟี้ยวๆครับผมไปทุกคนได้จีแล้วก็แยกย้ายเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับทุกคนเอ้าด่ากูเฉยอีดอกนี่เอ้า อะไรอ่ะสมน้ำหน้าพิมพ์ไปดิ ฮ่าฮ่าฮ่า โง่จัดไปทุกคนตึงๆเฟี้ยวๆเลยจัดไปครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ก็มาเจอสาวหน้างงทุยหน้างงกับผีหน้าเงินนะครับทุกคนกูท้อเลยนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ก็ดูเหมือนว่ามีคนตึงๆอยู่ด้วยนะแต่ว่าไม่ค่อยมีผู้สาวนะห้องนี้ดูดิโอ้โหมีแต่สาวตึงๆผมไม่ค่อยกล้าเข้าหาสาวตึงๆแล้วว่ากลัวโดนด่าอีกนะครับผมท้อเลยกูนี่ยืดแอคหน่อยละกันถ้างั้น นี่จัดไปนี่โอ้โหผู้บ่าวไทยบ้านนะทรงนี้บอกเลยทรงเซงนะทรงเซงนี่แอคไปแอคไปตึงๆไหนลูกซองวะ นี่ถ้าลูกซอง หล่อๆเท่ๆนะครับผม เหลือจะเชื่อนะฮะโดนสาวด่าได้ไงกูนี้ ท้อว่ะทุกคนเมื่อไหร่แบบ ผมจะได้แบบว่าเจอสาวน่ารักน่ารักวะ เออใช่ไหมเมื่อไหร่วะทุกคนมันนานแล้วนะที่แบบว่าผมไม่ได้แบบจีบสาวแบบน่ารักน่ารักอ่ะ อยากจีบสาวน่ารักน่ารักบ้างนะไม่ใช่แบบว่าเจอแต่สาวด่าโอ้โหกรรมของกูจริงๆเลยนี่แอคหน่อยละกันปักธงเลยดีกว่านะครับทุกคนห้องนี้รู้สึกว่า มันจะแบบว่าเริ่มมีสาวเด็ดๆเข้ามาแล้วนะปักธงก่อนละกันเผื่อแบบว่าจะมีสาวเด็ดๆเข้ามาหานะทุกคน น้องสาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะวิ่งมาหาผมด้วยชื่อแหบนะคนบ้าเลยชื่อแหบโอ้โหท้อเลยกูมาทุกคนเราปักธงเลยละกันนะครับผมมาครับจัดไปเฟี้ยวๆตูมเข้าให้หนึ่งทีตึงๆอือหือ หล่อหล่อบอกเลยหล่อหล่อ กูนี่หล่อเท่นี่แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย นี่อุ้ย สาววิ่งมาหาด้วยทุกคน อุ้ยเขาไปหาธงแล้วเขาไม่สนใจกูสักนิด โอ้ย ท้อเลย ท้อเลยฮาฟู่ เขาไม่สนใจผมแล้วว่าเขาไปสนใจธงแทนน่ะ เฮ้อนี่แอคหน่อยละกันตึงๆไอ้ผู้บ่าวคนนี้ใครเนี่ย สิทธิโชค คืออะไรอ่ะใหญ่หรือเล็กครับโอ้ยโอ้โหใหญ่อยู่แล้วครับผม ใหญ่อยู่แล้วนี่จัดไปเฟี้ยวๆส่งไปเลยนะครับทุกคน ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยผมเนี่ยเบิ่มเบิ่มเนี่ยคือลือรู้จักหรือเปล่า นายรู้จักหรือเปล่านายสิทธิโชคเนี่ย สิทธิโชคนายรู้จักคือลือหรือเปล่าผมนี่แหละตัวเบิ่มเบิ่มคือลือเนี่ย เล็กสั้นหรือเปล่าอุ้ยไอ้นี่มันบูลลี่เฮ้ยเอ้ยเหยียดนะนี่เหยียดนะนี่เหยียดนะนี่นี่เหยียดนะนี่เหยียดนะนี่ไอ้นี่มันแบบโอ้โห โอ้โหดีปักธงอัดหน้ามันด้วยหนึ่งทีเฟี้ยวๆตึงๆมันบอกผมเล็กมันบอกผมเล็กสั้นว่ะแต่ขยันซอยนะจ้าบอกไว้ก่อน ไม่ใช่ซอยผักนะแบบแบบที่ซอยมันเล็กมันสั้นไงก็เลยต้องแบบซอยไวๆอะไรเงี้ยถ้าใช่ก็ดีเยสเฮ้ยถามตัวนี้ดิแล้วนายเอาผมทำผัวเปล่าถามมาเลย ละ นายเอาผมทำผัวไหมจัดไปครับทุกคนตึงๆ นายเอาผมทำผัวหรือเปล่าเอาไหมเอาปะล่ะเอาปะล่ะเดี๋ยวจัดให้ทั้งวันทั้งคืนเลย โอ้ไม่เอา พิมพ์ไป บล็อกฮะ จัดไปตึงๆ โอ้โหกูท้อเลยไม่เอาแบบไร้เยื่อใยมากมึงไม่มีเยื่อใยให้กูเลยบักปลอบไอ้น้องคนนี้ก็เรียกพี่ท็อปครับว่าไงครับสุดหล่อว่าไงครับฟู่นี่จัดไปโอ้โหน้องก็เรียกแต่พี่ท็อปพี่ท็อปโอ้โหนี่กูก็ดังเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหนี่กูก็แบบตึงใช่ย่อยนะ Free Fire เนี่ย กูก็ดังอยู่นะกูเอาเรื่องอยู่นะนี่ไอคนนี้บอกปักให้หน่อยปักให้หน่อยถ้าพี่ท็อปก็ดูอยู่อะไรวะ อะไรวะ ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะที่มันพิมพ์เมื่อกี้ นี่จัดไปตึงๆครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับดูเหมือนว่าห้องนี้คนจะน้อยนะแต่ว่ามีแต่ผู้สาวดูดิ เฮ้ยโอ้ยตรงนี้มีผู้บ่าว3ตัว อุ้ยตรงนี้มีผู้สาว3คนโอ้โห ผู้ชายให้เรียกเป็นตัวนะจ๊ะแล้วก็ผู้สาวให้เรียกเป็นคนนะครับน้องๆ อุ้ยย่อหน่อยย่อหน่อยน้องหัวกระต่ายน้องหัวกระต่ายอีกแล้ว เฮ้ยทำไมหัวกระต่ายคนใช้เยอะจังวะ น้องชื่ออะไรอ่ะ ดูชื่อน้องไม่ได้อ่ะอุ้ยเขาไม่สนใจกูด้วยโอ้โห กูท้อเลยอะไรกันครับเนี่ย น้องบอกหาพี่ชายอุ้ย เข้าทางกูเลย เอาผัวแทนพี่ชายไหมเออเอาผัวแทนพี่ชายไหมจ๊ะ เอาผมแทนพี่ชายไหมเอ้ยนี่จัดไป นี่อุ้ยมีการให้หัวจงหัวใจกูด้วยยัดลูกของจริงไงนี่ปักธงแอคไปหนึ่งที เติมเข้าให้ หล่อเท่ซะไม่มีอ่ะบอกเลย นี่แอคหน่อยละกัน เฟียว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  นี่ เยสแค่อุ้ยเขาถวายบังคมผมว่ะทุกคนเขาแบบรับเสด็จผมว่ะเยสเยสกูตึงเนี่ยกูบอกแบบ รับรู้ได้เลยว่าผมตึงนะทุกคนต่อให้โดนสาวปฏิเสธมากแค่ไหนกูก็ยังเสนอหน้าเข้าไปจีบเขาอยู่ดีนะจ๊ะบอกเลยความหน้าด้านนี้ไม่มีความว่ายอมแพ้นะทุกคน ดีงับ ครับฟู่พิมพ์ไปดิ ครับฟู่นี่จัดไปเฟี้ยวๆครับผมสวัสดีครับฟู่น้องชื่ออะไรอ่ะ หนูน้อยเคอุ้ยน้องชื่อเคเหรอจ๊ะ ให้ดอกไม้ไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆนี่ดอกไม้ไปดอกไม้ไปหนู มาเป็นพี่ชายไหม เป็นผัว แทนได้ไหมจัดไปเฟี้ยวๆเป็นผัวแทนได้ไหม ชอบชื่ออุ๊ย ตึงอยู่แล้วครับไก่ใหญ่ยาวเอ้ยตึงอยู่แล้วบอกเลยตึงสุดใน3โลกอุ๊ยน้องบอกอุ๊ยอุ๊ยสเต็กเลยอ่ะพี่ไปดิ สเต็กเลยอ่ะนี่จัดไปเฟี้ยวๆเออบอกเลย EP นี้ฮาดีนะทุกคนบอกเลยฮาจัดอ่ะ EP เนี้ยฮาจัดอ่ะ อย่าหาตีหัวด้วยนี่อย่าหาเบิ้งนะนี่ โอ้โหมันตีจนได้เนาะเนี่ย บักปอบนี่บักภาคพวกนี้นี่ อะไรกันครับเนี่ย ท้อเลยนะครับทุกคนเจอแต่คนตีหัวนะจ๊ะ นี่แอคหน่อยแอคหน่อย นี่จัดไปท่ากินปืนตึงๆนี่จัดไปนี่นี่ เออมึงตีเขาเออมึงตีเข้าไปบักปลอบนี่นี่กูบอกเลยกูแอคยับแอคยับนะจ๊ะ เมื่อไหร่ GM ส้นเทียนนี่มันจะเอาไอ้ท่าส้นเทียนนี่ออกไปสักทีไอ้ไม้ตีหัวมันโคตรไร้ประโยชน์เลยพูดจริงมันสร้างความรำคาญให้ผู้เล่นมากๆเลยนะไอ้คนสร้างมึงคิดได้อย่างไรกูขอถามเหอะบักปลอบไปทุกคนผมว่าสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็นะครับผมสำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายนะครับทุกคน รักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บครับบ๊ายบาย ปิ้ว